ก็สวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมส์สำหรับวันนี้นะครับ มาอยู่ในวันศุกร์ที่ สามสิบ เนาะ ก็คลิปนี้นะครับอ่าเป็นคลิปต้องบอกว่าจะเรียกว่า test ดวงก็ไม่ได้ต้องเป็นคอนเทนต์อะไรดีคอนเทนต์อะไรก็ได้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่านะครับ อันนี้อันนี้น้องโอมนะครับ คือน้องเนี่ยได้สุ่มไป สามหมื่น แล้วเนาะก็ตัวละครของไอริสนะแล้วน้องบอกว่ามันยากมากไม่ออกเลยนะครับ ตามที่เพื่อนเห็นเลยคือดอกไม้ A บวกกับไอ้เจ้าชุดเนี่ยได้ได้แค่เนี้ยนะครับ เออไหนดูดิที่การที่มันจะใช้แรกก็คือจะเป็นดอกไม้ใช่ไหมอ๋อใช้ S นะครับ ซึ่ง S ได้แค่ใบเดียว แล้วก็ชุดได้มาสองนะครับ อันนี้คือ สามหมื่น นะ ก็หลายๆคนเนี่ยปิด rate น่าจะประมาณ สี่ห้าหมื่น นะ เออเว้นเนี่ยเห็นปิดกันเยอะมาก บางคนก็ปิดถูกก็มีปิด หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ยนะครับ ใครปิดเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะไปสุ่มให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพชรเนี่ยมีทั้งหมดคือ เจ็ดพัน เนาะใน Android มาดูกันว่าจะปิดหรือเปล่านะครับ <laughs> จะหวังว่าปิดยากก็คือต้องบอกว่าเออให้มันออกก่อนนะ น้องบอกว่าเสียตังค์อย่างเดียวนะ อันนี้คือเติมไปหลายอย่างเหมือนกันเนาะโอเคมาดูกัน ส่วนโค้ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะสุ่ม มีนี่อุ้ย ได้ S เลย เดี๋ยว ไม่มีความตกใจ ก็เพราะว่าอะไรไหมเพื่อนๆผมโฟกัสอยู่ตรงที่กิจกรรมนี้เพื่อนมีคนทักทักมาถามผมเยอะมากนะครับบัตรผ่านย้ำอีกทีนึงแล้วกัน มันจะมีภารกิจนะครับ ก็คือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมได้รับอ่าอัตโนมัติเมื่อเข้าเกมถีอ่ามันจะมีบางอันที่เราเนี่ยรับไม่ได้ก็คือเราต้องรอเพื่อนเราแบบว่า login เข้าใหม่อ่ะเอออารมณ์แบบว่ารอ login สี่ทุ่มอะไรเงี้ยทุกสี่ทุ่มเหมือนเพื่อนมันจะมีรางวัลที่เจ็ดนะครับ แล้วก็อ่าสิบเอ็ดนะครับอีกอีกอันหนึ่งเท่าไหร่วะจำไม่ได้หรือว่ามันไม่มีวะอ่ะสิบสามครับเพื่อนสิบเอ็ดสิบสามเนาะแล้วก็เท่าไหร่วะสิบห้าครับสิบเจ็ดครับอ่ะตามนี้นะมันมันจะแบบว่าเหมือนไม่มั่นใจว่ารอบเล่นน่ะมันลดลงไปหรือเปล่านะเออแต่ผมคิดว่าอาจจะลดลงนะครับอ่ะก็ต้องไปคำนวณกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะอ่าถ้าผมเติมนะครับหรือว่าเล่น หรือว่าเล่นได้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นผมเล่นหรือว่าคนแบบอื่นเล่นน้องๆเล่นอะไรเงี้ยแล้วเล่นครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาคำนวณแล้วก็มารีวิวรีวิวให้ดูกันอีกทีนึงเนาะก็มาดูกันว่าใครจะเล่นครบก่อนกันนะครับเพื่อนๆเออถ้าถ้าช่วงนี้ไม่มีพายุอ่ะเดี๋ยวผมจะดันแต้มนะครับในลีกนี่แหละครับเพื่อนๆอ่ะก็สุ่มต่อครับ <laughs> คือไม่มีความตกใจเพราะว่ามีคนถามเรื่องนั้นมาเยอะไงผมก็เลยอยากจะพูดเรื่องนั้นก่อนนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อนๆมีโค้ดด้วยนะครับเออเกมเศรษฐีอัปเดตมาเนี่ยมีโค้ดด้วยนะสามารถย้อนไปดูคลิปอ่าที่แล้วได้เนาะก็คือคลิปอ่าที่ผมลงไปสองคลิปเมื่อวานนะครับจะมีคลิปหนึ่งที่มันเป็นโค้ดนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าเราได้ S ใช่ไหมเราได้อะไรอะปีกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม หรอก็ก็เยอะนะเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ คืออุ้ยดอกดอกทานตะวันอันไหน อันไหนมันออกยากออกยากวะตอนนี้ตอนนี้คือผมเริ่มสงสัยแล้วว่าผมตามหาอะไรอยู่เพื่อน เออ ผมตามหาอะไรอยู่ อ่ะชุดครับชุดมาหนึ่งนะ คืออะไรมันออกง่าย อ๋อเมื่อกี้เราได้อะไรได้ผีเสื้อเหรอ อ๋อผีเสื้อเอสเลยเพื่อนโอเค เราขาดแค่ดอกไม้ก็คือไอ้ดอกไม้เนี่ยครับ จะพูดว่าแบบขาดแค่ดอกไม้แม่งก็ไม่ได้อะ คือถ้าเลื่อนไปฝั่งซ้ายเนี่ยให้รู้ให้รู้เลยว่าเราอ่ะได้อ่า ได้ได้เสื้อปะเออได้เสื้อ แต่ถ้าถ้าอยู่หน้าเนี่ยมีโอกาสได้ดอกไม้ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเปิดแล้วแล้วได้ดอกไม้ใช่ไหมหรือเปล่าวะเหี้ยหรือสลับกันผมลืม สับสนไปหมดคลิปนี้นะครับสุ่มแบบงงๆอึ้ง เออคำคำตอบก็อยากตอบสุ่มก็อยากสุ่มอ่ะเพื่อน อ่ะนะครับ ต่อไป ได้มาแค่หนึ่งนะ เอออ่ะเดี๋ยวผมใส่ในคลิปนี้ไปไปเลยแล้วกันเนาะเพราะน้องโอมไม่น่าจะยังเกาะนะครับน่าจะยังไม่เกาะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ดู กดมาที่ตรงนี้ครับถ้าเป็นระบบของอ่า Android นะผมไม่มั่นใจว่า iOS มีหรือเปล่านะครับรอบนี้กดที่ตรงนี้ครับอ่า Event Event แล้วก็กดที่เติมโค้ดครับอ่ะ โค้ดแรกครับไลท์ต้อนรับพิเศษนะอันนี้หนึ่งครับโค้ดที่หนึ่งจะมีชื่อว่า Butterfly นะครับ Butterfly Iris นะอ่ะเดี๋ยวก๊อปมาแล้วใส่ครับนี่ใส่ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ อ่า เราก็กดตกลงไปเลยครับนี่ฮะต่อมาครับเราก็ใส่โค้ดที่สองครับเพื่อนตรงนี้ไลท์พิเศษนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า water boom นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอีกทีนึงแล้วกันเนาะทิ้งไว้ข้างใต้นะครับเผื่อใครที่มาใส่ที่หลังนะครับก็ไม่รู้ว่ามันหมดอายุหรือยังนะเออ มา โค้ดที่สามครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะจำกัดนะเนี่ยมันมีเขียนบอกวันหมดอายุ อ๋อมันมีเขียนบอกอยู่นี่ว่าหมดโอ้ยหมดโอ้โหวันที่สิบสามเพื่อนอีกอีกยาว Summer นะครับอันนี้จะมีชื่อว่าเอ่อ Summer List Here นะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็ โค้ดทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งครับจะได้เจ้าตัวนี้ครับอ่า ไลท์พิเศษต้อนรับนะครับก็คือจะเป็นสติกเกอร์นะ อ่ะอันนี้นะครับแล้วก็สองเนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มมินเวสสามจะเป็นตั๋วแปรรูปนะครับอ่ะประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่า ไม่มีอะไรสุ่มละเดี๋ยวอ่าไลฟ์อีกทีหนึ่งก็คือเป็นวันอาทิตย์นะครับถ้าฝนไม่ตกพายุไม่เข้าไฟไม่ดับอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาวันอาทิตย์แล้วกันเนาะส่วนอ่าวันเสาร์เนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็เป็นคลิปนี้แทนนะครับอ่ะไปแล้วบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ